ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามานะครับ ตอนนี้อยู่กับผมที่ช่อง madoo poochannel ครับ ครับ ช่วงนี้น้ำมันกำลังแพงนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้รถยนต์ติดแก๊สอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ต้องมาดูแลรักษากันกันหน่อยนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือหม้อต้มนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญส่วนหนึ่งในระบบแก๊สรถยนต์เลยนะครับ วันนี้ผมก็เลยพาเพื่อนๆมาดูวิธีการถอดเปลี่ยนหม้อต้มนะครับ สำหรับหม้อต้มใหม่ที่ผมจะเปลี่ยนนี้นะครับ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Tomasetto นะครับ รุ่น เอ ที ศูนย์ เก้า Nordic นะครับ ส่วนขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองตามไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ก็ไปที่ถังแก๊สนะครับ ปิดวาล์วที่ถังแก๊สนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือผมใช้เป็นถังแบบ โดนัทนะครับ หลังจากปิดวาล์วที่ถังแล้วนะครับ ตอนนี้เราไปดูที่ตัวหม้อต้มตัวเก่ากันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมใช้งานมาไม่ต่ำกว่าสิบปีแล้วนะครับ ปัญหาที่เจอทีแรกมันก็มีน้ำรั่วนะครับ ตรงท่อน้ำนะครับ แล้วก็รั่วตามที่เป็นขอบไดแฟรมนะครับ สำหรับหม้อต้มนี้นะครับ ถ้าใครไม่เปลี่ยนยกลูกนะครับ เขาก็มีเป็นชุดซ่อมขายอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็กลัวว่ามันจะไม่จบนะครับ เห็นว่ามันใช้งานมานานแล้วก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนยกลูกไปเลยนะครับ ต่อไปก็จะเริ่มถอดหม้อต้มเลยนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเริ่มจากการคลายฝาที่เป็นฝาของกองกองที่ตัวหม้อต้มนะครับ คลายออกเพื่อที่จะเอ่อระบายแรงดันของแก๊สที่มันค้างอยู่ในระบบออกก่อนนะครับ ครับ ตรงนี้ก็ค่อยๆคลายไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยก็อย่าให้มีประกายไฟอะไรอยู่ใกล้ๆในบริเวณที่เราทำงานนะครับ นี่นะครับ แก๊สที่มันค้างอยู่มันก็จะ พุ่งออกมาแบบนี้นะครับ หลังจากที่แก๊สในระบบมันระบายออกหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะเปิดฝาหรือว่าจะถอดอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะถอดต่อได้เลยครับ หลังจากที่คลายน็อตออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฝาข้างในนี้ให้เพื่อนๆได้ดูตัวกรองของหม้อต้มนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวกรองที่หม้อต้มนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ว่าไม่ได้เปลี่ยนหม้อต้มนะครับ แต่ว่าแค่จะถอดเปลี่ยนกรองนะครับ ก็ขั้นตอนถึงแค่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนกรองที่ตัวหม้อต้มได้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูสภาพนะครับ อันนี้เป็นสภาพของกรองหม้อต้มตัวเก่านะครับ ไม่ได้เปลี่ยนมานาน ก็ค่อนข้างที่จะสกปรกพอสมควรนะครับ ต่อไปครับผมก็จะไปถอดที่ท่อแก๊สนะครับ ตรงที่เห็นอยู่อันนี้นะครับ ตรงนี้เป็นท่อแก๊ส เอ่อท่อแก๊สเข้านะครับ เป็นท่อเข้าที่ตัวหม้อต้มนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควรนะครับ ลักษณะก็เป็นท่อทองแดงแล้วก็จะมีเป็นตาไก่สวมอยู่ข้างในนะครับ ก็ค่อยๆถอดออกมาครับ ครับในกรณีที่ว่าตั้งใจจะเปลี่ยนหม้อต้มอยู่แล้วนะครับ เอ่อเราสามารถจะถอดตรงท่อตรงนี้ทีเดียวเลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปถอดตัวเอ่อตรงตรงฝากรองที่ผมได้ถอดเมื่อกี้นี้นะครับ แต่แต่ว่าที่ผมถอดเมื่อกี้ก็คือถอดให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะเปลี่ยนหม้อต้มอยู่แล้วตรงนั้นก็ไม่จำเป็นต้องถอดก็ได้ครับ ผมก็เอาฝามาปิดคืนที่เดิมนะครับ แล้วต่อไปก็จะไปถอดเอ่อสายไฟที่ตรงชุดรีเลย์ต่อไปเลยนะครับ สายไฟตรงนี้จะมีอยู่สองเส้นนะครับ จะมีเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ ก็ต้องลองสังเกตให้ดีเดี๋ยวเวลาตอนเราประกอบนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะไปถอดชุดเอ่อเป็นเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์วัดอุณหภูมิที่ตัวหม้อต้มนะครับ ตรงนี้ตัวเซนเซอร์ตัวนี้ก็ลักษณะจะมีเป็นสายไฟนะครับ เราต้องไปถอดเอ่อชุดสายไฟออกก่อนนะครับ ตรงสายไฟตรงนั้นก็มันจะมีเป็นเป็นปิ้นล็อกนะครับ ก็ต้องงัดปิ้นออกไปก่อน แล้วก็ถึงจะเอ่อดึงตรงขั้วนะครับ มันเป็นขั้วปลั๊กนะครับ ดึงขั้วปลั๊กออกมา ปลดออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะไปคลายตัวตัวเซนเซอร์นะครับ ตัวชุดเซนเซอร์นี้นะครับ มันจะฝังอยู่กับที่หม้อต้มนะครับ ลักษณะจะเป็นเกลียวฝังลงไปที่ตัวหม้อต้ม เราก็จะต้องคลายออกนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ถึงกับแน่นมากนะครับ ค่อยๆคลายออกมา มันจะเป็นชุดสายไฟมันจะต่ออยู่ร่วมกันนะครับ ก็อันนี้คือถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนตัวเซนเซอร์ใหม่นะครับ ตอนคลายตัวนี้ก็ต้องระวังสายไฟด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะขาดข้างในนะครับ ครับ อันนี้ก็ถอดออกมาแล้วนะครับลักษณะนี่นะครับ เป็นเป็นเกลียวนะครับ เป็นเกลียวฝังอยู่ที่ตัวหม้อต้มนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับก็จะไปถอดท่อแก๊สขาออกจากหม้อต้มนะครับ ตรงนี้ลักษณะจะเป็นท่อยางอ่อนนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแคมรัดเอาไว้กับตัวหม้อต้ม ก็คลายแคมออกก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยๆดึงตัวท่อยางออกไป สำหรับท่อแก๊สขาออกเส้นนี้นะครับ มันก็จะไปต่อร่วมกับเอ่อเป็นกรองนะครับกรองแก๊สอีกตัวหนึ่ง ก่อนที่จะ ส่งไปที่ตัว แมปเซนเซอร์นะครับ ตัวนี้จะมีตัวกรองแก๊สอีกตัวหนึ่ง ผมก็จะเปลี่ยนท่อยางเส้นนี้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็รวมถึงตัวกรองแก๊สด้วยนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนชุดใหม่ทั้งหมดเลย ต่อไปนะครับที่ตัวหม้อต้มมันจะมีเป็นท่อยางเส้นเล็กอีกอีกเส้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นท่อแวคกัมนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นแคมนะครับแคมรัดอยู่ ก็ถอดตัว ท่อยางเส้นนี้ออกนะครับ อันนี้หลังจากที่ผมออถอดแคมออกไปแล้วนะครับ ผมก็จะ ดึงตัว ท่อยางเส้นนี้ออกนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันมันแน่นมากนะครับ มันแน่นมากแล้วก็ผมก็งัดไม่ออกนะครับ ตรงนี้ผมก็เลย เอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปถอดตรงท่อน้ำก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ ถอดตรงนี้ได้สะดวกขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นท่อน้ำที่เข้าหม้อต้มนะครับ จะมีเป็นแคมนะครับรัดเอาไว้ที่ตัวท่อยางนะครับ ก็เพื่อความสะดวกในการถอดนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ออถอดน็อตยึดตัวหม้อต้มก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวตอนเราดึงสายมันจะได้ ดึงได้สะดวกหน่อยนะครับ ต่อไปผมก็มาถอดตัวท่อน้ำได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อน้ำเข้าที่ตัวหม้อต้มนะครับ จะสวมอยู่ก็แน่นพอสมควรนะครับ ค่อยๆดึงออกมาครับ นี่นะครับออกมาแล้วนะครับ สำหรับท่อน้ำที่ถอดออกมานี้นะครับอันนี้ผมก็จะเอาถุงพลาสติกมาหุ้มเอาไว้เอาหนังยางรัดไว้หน่อยนะครับ ป้องกันไม่ให้น้ำมันไหลออกมาแล้วก็ไม่ให้สิ่งสกปรกมันเข้าไปข้างในนะครับ ต่อไปนะครับผมก็ย้อนมาถอดท่อแวคกัมที่ถอดค้างไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ตอนนี้ก็ถอดออกมาได้แล้วนะครับ ไปนะครับก็จะไปถอดท่อน้ำอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นเป็นท่อน้ำที่ออกจากตัวเอ่อตัวหม้อต้มนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ด้านในนะครับ ลักษณะแบบเดียวกับเส้นเมื่อกี้นี้นะครับ ท่อที่มันสวมเข้ากับตัวท่อน้ำนี่นะครับลักษณะมันจะเป็นเป็นพลาสติกนะครับ ตอนนี้ก็ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เห็นอันนี้คือหม้อต้มตัวเก่านะครับสภาพก็ ค่อนข้างที่จะยับเยินพอสมควรนะครับมีรอยรั่วอยู่ หลายจุดนะครับ หลังจากที่ถอดหม้อต้มออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะย้อนมาถอดเอ่อตัว ท่อแก๊สที่เข้าตัว แมปเซนเซอร์ นะครับ ตัวนี้มันจะต่ออยู่กับกรองแก๊สนะครับผมจะถอดไปเปลี่ยนกรองแก๊สแล้วก็เปลี่ยนตัว ท่อยางเส้นนี้ด้วยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ถอดออกมาข้างนอกแล้วครับ มาเปลี่ยนตัวกรองแก๊สแล้วก็เปลี่ยนท่อยางนะครับ ท่อแก๊สนะครับ สำหรับตัวกรองแก๊สตรงนี้นะครับ มันจะมีลูกศรบอกทิศทางนะครับ เดี๋ยวตอนเราประกอบเข้านะครับ เราก็ต้องใส่ให้ถูกต้องตามลูกศรนะครับ ตามทิศทางการวิ่งของของแก๊สนะครับ นี่นะครับ มันจะมีเป็นปลอกหุ้มอยู่นะครับ ก็ ถอดสายออกแล้วก็เอาสายใหม่นะครับ ตัดใส่เข้าไปแล้วก็ใส่ปลอกล็อกแคมให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ เอ่อ หลังจากที่ประกอบตัวกรองแก๊สเข้ากับสายเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็นำมาติดตั้งเข้าที่เดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะต่อเข้ากับตัวชุดของ เอ่อ แมปเซนเซอร์นะครับ ก็สวมเข้าไปแล้วก็มันจะมีเป็นแคมล็อกนะครับ ก็รัดแคมยึดให้แน่นนะครับ นี่นะครับลักษณะ สำหรับขั้นตอนต่างๆที่ผมถอดมานี่นะครับ อันนี้หลังจากที่เราระบายแก๊สออกจากตัวหม้อต้มตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่างๆตรงนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ ไม่ได้ตายตัวนะครับ ว่าจะต้อง ถอดอะไรก่อนอะไรหลังนะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกในการทำงานเลยนะครับ ครับ ตรงนี้ผมก็จะต่อขายึดนะครับ ขายึดตัวหม้อต้มนะครับ ให้มันสูงขึ้นมากว่าเดิมสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วในขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเราจะเริ่ม เอ่อ นำหม้อต้มลูกใหม่นะครับ เข้ามาประกอบเลยนะครับ ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มประกอบท่อน้ำก่อนนะครับ ที่เห็นอยู่ก็เป็นท่อน้ำที่ออกจากหม้อต้มนะครับ เป็นท่อที่อยู่ด้านในนะครับ เส้นนี้ก็จะใส่ ลำบากหน่อยนะครับ ก็เลย เลยประกอบเข้าไปก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามันอยู่ด้านในนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาตัวหม้อต้มไปยึดกับตัว ขาไว้ก่อนนะครับ มันจะได้เอ่อไม่ขยับเขยื้อนนะครับ ต่อไปนะครับก็จะไปประกอบท่อแก๊สนะครับ เป็นท่อแก๊สขาออกจากตัวหม้อต้มนะครับ ประกอบกับคืนที่เดิมให้เรียบร้อยนะครับ ครับก็ไล่ประกอบมาทั้งหมดเลยนะครับ ที่เราได้ถอดมาเมื่อกี้นี้นะครับ ต่อไปก็จะไปต่อสายไฟ ที่ตัวรีเลย์นะครับ สายไฟตรงนี้ดูให้ดีนะครับ มันจะมีเป็น ขั้วบวกขั้วลบบอกอยู่นะครับ เราก็ใส่กลับคืนให้ถูกต้องด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ต่อไปผมก็ไปต่ออาตรงนี้ก็คือเป็นเป็นท่อแวกกัมนะครับ ก็สวมท่อแวกกัม กลับคืนที่เดิมนะครับ แล้วก็ยึดแคมล็อก ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีเป็นเป็นปลอกนะครับเป็นปลอกสวมของเดิมเขา ผมก็เอาปลอกของเดิมสวม สวมให้เรียบร้อยนะครับ กลับคืนเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็เราจะไปใส่ในส่วนของท่อน้ำเป็นท่อน้ำเข้าที่ตัวหม้อต้มกันต่อนะครับ นี่ก็คือสายที่ถอดไว้เมื่อกี้นี้ที่เอาถุงพลาสติกครอบเอาไว้ครับ ก็ทำความสะอาดแล้วก็ สวมกลับเข้าที่ตัวหม้อต้มนะครับ แล้วก็ ทำการยึดแคมล็อกให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นส่วนของท่อน้ำเข้าที่ตัวหม้อต้มนะครับ ต่อไปผมก็จะไปใส่ในส่วนของท่อแก๊สที่ที่เข้าตัวหม้อต้มนะครับ ตรงนี้ลักษณะเป็นท่อทองแดง เราก็ต้องเปลี่ยนตาไก่นะครับ ของของใหม่เขาจะมีเป็นตาไก่มาให้นะครับ เราก็ตัดท่อเดิมออกตรงปลายนะครับแล้วก็เปลี่ยนตาไก่ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่กลับคืนเข้าที่เดิมขันให้แน่นเลยนะครับตรงนี้นะครับ หลังจากที่ขันล็อกท่อแก๊สเข้าจนแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็เอาเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ มาใส่กลับเข้าไปนะครับ สำหรับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ที่หม้อก็หม้อต้มลูกเก่านะครับมันจะฝังอยู่ในแนวตั้งนะครับ ส่วนหม้อต้มลูกใหม่อันนี้เขาจะทำมาอยู่ในแนวนอนนะครับ ก็ลักษณะแบบเดียวกันนะครับขันเข้าไปในในเกลียวนะครับเป็นเกลียวขันเข้าไป ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ต่อขั้วสายไฟกลับคืนเข้าที่เดิมนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้ประกอบทุกอย่างกลับคืนที่เดิมหมดแล้วนะครับ เราก็ตรวจสอบความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มัดสายไฟ ให้ดูเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะไปลองเปิดแก๊สเข้าในระบบนะครับแล้วก็ จะลองสตาร์ทเครื่องเพื่อที่จะเช็ค รอยรั่วของแก๊สอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับก็ไปที่ถังแก๊สเลยนะครับไปเปิดวาล์วที่เราปิดเอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ อันนี้เราก็เปิดให้สุดเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็สตาร์ทเครื่องยนต์เร่งให้มันตัดเข้าใน ในระบบแก๊สนะครับ แล้วก็ไปเอาฟองสบู่นะครับ ฟองแฟบฟองสบู่ก็ได้นะครับ มาไล่เช็คตามข้อต่อต่างๆที่เราได้ต่อไว้เมื่อกี้ ตรวจสอบดูนะครับว่ามันมีการรั่วซึมหรือว่าเราขันตรงไหนไม่แน่นนะครับ อันนี้ผมก็ไล่เช็คดู ที่เห็นเป็นฟองเยอะๆอันนี้ไม่ใช่มันรั่วนะครับ คือถ้ามันรั่วนี่มันจะก็จะเป็นเป็นฟองแบบว่า เป็นฟองเหมือนลูกโป่งนะครับมันจะค่อยๆออกมาปุดๆนะครับ อันนี้ก็ไล่ตรวจสอบดูทั้งหมดที่เราได้ต่อไว้เมื่อกี้นี้ครับ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการถอดเปลี่ยนหม้อต้มแก๊สด้วยตัวเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีทักษะทางงานช่างอยู่บ้างนะครับก็สามารถที่จะทำเองได้นะครับ เพราะว่ามันจะมีจุดต่างๆที่เป็นที่ต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์และเป็นแนวทางให้เพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนจบนะครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกับผมครับในคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ